KONDOSAN.
ในวันที่หิมะตกหนาวเหน็บทุกอย่างถูกคลุมด้วยผ้าห่มหิมะ ญาติของมิย่าโซฟีแวะมาเยี่ยมเธอ
ญาติที่รักของฉันดีใจจังที่เธอมาไม่ได้เจอกันตั้งนานฉันคิดถึงเธอมากเลย
ฉันก็คิดถึงมีย่า
มันเป็นวันเกิดมิย่าเกอร์ด้าจึงซื้อเค้กแสนสวยมาให้
เกอร์ด้านั่นเค้กโปรดของฉันเลยเธอรู้ได้ยังไง
พวกเขาฉลองวันเกิดของมิย่าด้วยกัน
สุขสันต์วันเกิดมีย่า
ในเวลาเย็นพวกเขานั่งที่เตาผิง
ดีแล้วล่ะที่เธอบอกคุณย่าว่าคืนนี้จะนอนค้างนะเกอร์ด้ามันอาจจะมีพายุหิมะ
ราชินีหิมะจับคนที่หลงทางในสภาพอากาศแบบนี้เพื่อสาปให้เป็นน้ำแข็งอะ
ราชินีหิมะเหรอเธอรู้ได้ยังไงกัน
ใครๆก็รู้มันเป็นเรื่องจริงไม่เคยได้ยินเรื่องเธอเลยเหรอ
แน่นอนโซฟีไม่รู้ว่ามิย่าเคยเป็นราชินีหิมะ
เราเคยได้ยินเรื่องของเธอใช่ไหมเกอร์ด้า
ไม่เคยเลย
แต่ฉันเชื่อนะเธอมีพลังมากเลยฉันน่ะอยากมีพลังแบบเธอบ้างจัง
ถ้าทางเด็กนั่นจะไม่รู้ว่าย่าตัวเองเคยเป็นราชินีหิมะของฉันแหมน่าสนใจจริง
วันนี้เดินทางนานฉันเหนื่อยมากเลยจะนอนได้ที่ไหนละมีย่า
เราจะนอนในห้องของฉันเตรียมไว้พร้อมแล้วแหละมาเถอะ
หลังจากโซฟีไปเข้านอนมิย่าและเกอร์ด้ายังคุยกันต่อ
โซฟีย่าฉันสนใจเรื่องแม่มดและพลังของเขามากแต่เธอไม่ต้องรู้ว่าฉันเคยเป็นราชินีหิมะเก็บให้เป็นความลับระหว่างเรานะ
ไม่ต้องห่วงมิย่า ในขณะเดียวกันแม่มดก็กำลังวางแผนร้าย
เด็กนี่อาจเป็นราชินีหิมะคนใหม่ที่ฉันตามหา เธอจะทำยังไงถ้าโซฟีกลายเป็นราชินีหิมะคนใหม่และทำให้เธอกลัวจับขั้วหัวใจ <laughs>
วันถัดมาโซฟีไปส่งเกอร์ด้าที่บ้านพวกเขาเลยขึ้นรถเลื่อนไปด้วยกันมีย่าโบกมือลาจากหน้าประตู
ลาก่อน
แต่แม่มดยังมีอีกแผนสำหรับพวกเขา
ใช่วิ่งต่อไป <laughs>
โอ้ไม่ หิมะถล่ม
วิ่งต่อไป เร็วๆเข้า
ได้ตัวแล้วเราไปกันได้แล้ว
เกอร์ด้าหนีออกมาจากหิมะถล่มได้
โอ้ไม่ โซฟีเธออยู่ไหน โอเค ลุกขึ้น เจ้ากวางอดทนหน่อยขึ้นมาเลย โซฟี โซฟี
เกอร์ด้าหาโซฟีไม่พบ เธอจึงกลับไปบอกมีญ่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทันที
พาฉันไปเร็ว เราต้องไปหาโซฟี
อย่างไรก็ตามแม่มดพาโซฟีไปที่ปราสาทของเธอ และจะเปลี่ยนร่างเธอด้วยการให้ดื่มน้ำยา
ใช่ น้ำยานี้จะทำให้เธอมีพลังมหาศาล
ฮะ เอ้ยฮะ เธอเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใจเย็นๆ ฉันน่ะจะทำให้เธอเป็นราชินีหิมะ แล้วเธอจะมีพลังอย่างที่เธอต้องการมาตลอดไงล่ะ
โอ้ฉันชอบนะ แต่ว่ายังไงล่ะ
แบบนี้ไง
โอ้นี่ฉันจริงๆเหรอเนี่ย ว้าว ฉันไม่อยากเชื่อเลยอะ
ใช่แล้วตัวเธอ ตอนนี้เธอสวยที่สุดในโลกแล้วราชินีหิมะชั่วร้าย
ตอนนี้ฉันสวยจริงๆด้วย
ดูสิญาติและเพื่อนที่ชอบทำลายความสุข ตอนนี้พวกเขาเป็นศัตรูตัวร้ายแล้วล่ะ <laughs>
มีญ่าและเกิด้าตามหาโซฟีท่ามกลางหิมะ
โซฟี โซฟี
เราหาทุกที่แล้ว เธออยู่ไหนอะ
ดูสิ รอยจากเลื่อนคันอื่น ตามมันไปกันเถอะ
ฮะ ปราสาทแม่มดเหรอ
แม่มดจับตัวโซฟีไป
หวังว่าเธอคงไม่ทำร้ายโซฟีหรอกนะ
ไปเถอะ เร็วเข้า เราต้องหาเธอให้เจอ เราต้องระวังตัว แม่มดอาจจะเห็นเราได้
ดูสิ มีคนอยู่ตรงนั้น
โซฟีนี่แม่มดเปลี่ยนให้เธอเป็นราชินีหิมะ
ว่าไงจ้าเด็กๆ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเกอร์ด้า
เธอน่ะจะเป็นรูปปั้นน้ำแข็งตลอดไปไง
มีญ่าใช้พลังวิเศษที่เธอยังมีอยู่
เดี๋ยวโซฟีแม่มดหลอกลวงเธอเรามาช่วยเธอนะ
เธอมาเพื่อช่วยฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
ฉันคืนร่างให้ได้นะได้โปรดให้ฉันช่วย
ฉันคือราชินีหิมะผู้มีพลังไม่มีใครเอาพลังฉันไปได้ฉันจะทำให้เธอดูแล้วกัน
ตอนที่โซฟีจะร่ายคาถาอีกบท มีญ่าชิงลงมือซะก่อน
นี่อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เราต้องไปจากที่นี่กันแล้วเกิด้าเร็วเข้า
มีญ่าและเกิด้ารีบออกจากปราสาทและหนีไป
อยากหนีก็เชิญเลยเรื่องนี้มันยังไม่จบหรอกนะฉันจะทำลายเธอทั้งคู่
โซฟีกลายเป็นราชินีหิมะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
เราต้องคืนร่างให้กับเธอ
งั้นเราหนีมาทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันต้องหาทางแก้คาถาแม่มดให้ได้โดยที่ไม่ทำร้ายโซฟีนะสิ
ฉันรู้วิธี
อะไรงั้นเหรอ
กระจกวิเศษมันเคยใช้ได้ผลกับเธอนี่
ในตอนหน้ามีญ่าและเกิด้าจะช่วยโซฟีจากแม่มด ผู้ทำให้เธอเป็นราชินีหิมะคนใหม่ เด็กๆอย่าลืมดูตอนต่อไปของพวกเรา กระจกวิเศษ ซินเดอเรลล่าแต่งงานกับเจ้าชายและเธอก็มีความสุขมาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอไม่สบายใจ เธอทำผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาเพราะเธอไม่รู้กฎของพระราชวัง ฮะ ทำไมคนรอบๆตัวฉันถึงมองฉันแปลกๆล่ะ สาวใช้ของเธอบอกว่าเสื้อผ้าเธอนั้นไม่เหมาะกับในวัง และเธอควรสวมชุดที่คู่ควรกับเจ้าหญิง นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนมองและหัวเราะเยาะฉัน ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ท่ามกลางคนที่หัวเราะเยาะซินเดอเรลล่าคือนักเวทชั่วร้ายโรซาและลูกสาวของเธอเซราเพราะโรซาร่างเวทได้ทุกคนจึงเรียกว่าแม่มดโรซา
เธอกลายเป็นเจ้าหญิงแล้ว แต่เธอไม่รู้วิธีแต่งตัวในวังเลย
หนูควรจะได้แต่งงานกับเจ้าชาย หนูมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าหญิง
<laughs> มันยังเกิดขึ้นได้ เชื่อใจแม่สิ ซินเดอเรลล่าต้องเสียใจที่เป็นเจ้าหญิง <laughs> ในที่สุดพระราชาและเจ้าชายจะได้รู้ว่าเธอเป็นเจ้าหญิงไม่ได้ และการสมรสจะสิ้นสุดลงในทันที <laughs>
ซินเดอเรลล่าไม่รู้เรื่องกฎในวัง เธอจึงทำผิดพลาดอีกครั้ง ขณะที่กินมื้อค่ำ เธอจุ่มขนมปังลงในซุป และซดน้ำ อร่อยจัง รสชาติดีมากเลย เมื่อเธอตัดเนื้อบนจานด้วยมีดไม่ได้ เซราที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็แนะนำว่า เธอกินเนื้อด้วยมือได้นะ ไม่มีอะไรน่าอายเลยสักนิด ซินเดอเรลล่าเชื่อใจเซราและกินเนื้อด้วยมือของเธอ และกินมันแต่คนบนโต๊ะอาหารหัวเราะเยาะเธอ
น่ารังเกียจมากเลย น่าอายมากที่เจ้าหญิงไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารแบบนี้
ขอโทษค่ะ ฉันจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีก วันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่ในสวนของพระราชวัง เธอได้ยินเสียงดังข้างๆตัว
ทำไมท่านดูไม่มีความสุขเลยเจ้าหญิง
เธอเป็นใคร เธอมาจากไหนหรอ
ฉันคือโพฟู ฉันอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้มาหลายปีแล้ว ฉันรู้ทุกอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับพระราชวัง
งั้นเหรอ บางทีเธออาจช่วยฉันได้นะ
อยากให้ฉันช่วยเรื่องอะไรล่ะ บอกได้
ฉันยังไม่รู้วิธีแต่งตัวในวังน่ะ ซาร่ายังแกล้งฉันอีก ฉันเลยทำผิดมากกว่าเดิม จะทำยังไงดีล่ะ
เรื่องนั้นง่ายมาก ท่านต้องไปที่โรงเรียนเจ้าหญิง
โรงเรียนเจ้าหญิงเหรอ นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก ขอบคุณมากนะโพฟู เธอน่ารักจริงๆ ดังนั้นจึงตัดสินใจได้ว่าซินเดอเรลล่าจะไปที่โรงเรียนเจ้าหญิง ซินเดอเรลล่ากำลังจะไปที่โรงเรียนเจ้าหญิง
เด็กนั่นไม่มีทางเรียนรอดหรอก
แต่เราจะทำยังไงล่ะ
<laughs> ลูกต้องไปเรียนโรงเรียนนั้นด้วยและต้องทำตามที่แม่สั่ง
ในวันแรกของการเรียน นักเรียนจะได้เรียนเรื่องท่วงท่าการเดิน ซินเดอเรลล่าประหลาดใจที่เห็นเซราในชั้นเรียนด้วย โอ้เซราทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ โอ้ในฐานะหญิงชั้นสูง ฉันต้องพัฒนาตัวเองไง จำไว้นะ จะมีการทดสอบว่าเธอทำมันได้ดีไหมตอนหมดชั่วโมงเรียนโชคดีล่ะ
ซินเดอเรลล่าจะสอบผ่านไม่ได้ รับผงแป้งไป และเอาเทลงบนเสื้อผ้าที่เธอใส่
นี่มันผงอะไร
<laughs> ผงคันไงล่ะ
ฮะ
<laughs> อย่าให้ใครเห็นเข้าล่ะ
โอ้ไม่ พวกเธอวางแผนแกล้งซินเดอเรลล่า มันต้องไม่เกิดขึ้น
ชุดเจ้าหญิงที่งดงามระยิบระยับ ถูกเตรียมเพื่อซินเดอเรลล่า เซราแอบเข้าไปในห้อง แล้วโรยผงแป้งบนชุดของซินเดอเรลล่า
โอ้ไม่ ตอนนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะ
ในที่สุดก็ถึงเวลาแห่งการทดสอบ และซินเดอเรลล่าก็เดินเข้ามาด้วยท่าทางสง่างามในชุดของเจ้าหญิง
หืมทำไมเธอถึงไม่คันล่ะ ไม่ได้โรยผงคันงั้นเหรอ
โรยแล้วแต่หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เมื่อถึงตาของเซรา เธอกลับเดินดีๆไม่ได้ เพราะเธอกำลังคันมาก และต้องเกา เธอเลยไม่ผ่านการทดสอบ
เป็นไปได้ยังไงฮะ เป็นไปไม่ได้
โพฟู เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาดูแลท่าน ยินดีด้วยเจ้าหญิง ท่านเดินได้สวยงามมาก ท่านเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าหญิงเลย
เกิดอะไรขึ้นกับเซรางั้นเหรอ เธอเกาไม่หยุดแล้วก็เดินไม่ได้ ฉันสงสารเธอจังเลย
อย่าเศร้าเลย เซราโรยผงคันลงบนชุดของท่าน แต่ฉันปัดมันออกหมด และโรยลงบนชุดของเธอแทน เธอถูกลงโทษตามสมควรแล้ว
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงมาโรงเรียน เธออยากให้ฉันล้มเหลวนี่เอง
ใช่ ท่านควรระวังพวกเธอเอาไว้นะ
การสอบครั้งหน้านั่นคือมารยาทบนโต๊ะอาหาร เจ้าหญิงของประเทศเพื่อนบ้านจะร่วมโต๊ะด้วย และเป็นแขกผู้มีเกียรติในมื้อค่ำ
ครั้งนี้ลูกจะพลาดอีกไม่ได้ยายเด็กเงอะงะ ซินเดอเรลล่าจะต้องทดสอบไม่ผ่าน
แล้วหนูต้องทำยังไงล่ะ
แค่เทยานี่ใส่ซุปของเธอ
ฮะ พวกเธอคิดเรื่องชั่วร้ายอีกแล้ว ไม่ยอมแพ้เลยนะ
ในที่สุดก็ถึงเวลาของงานเลี้ยง ทุกคนนั่งประจำที่บนโต๊ะ ซินเดอเรลล่าต้อนรับเจ้าหญิงผู้มาเยือน ยินดีต้อนรับเจ้าหญิง เป็นเกียรติที่โรงเรียนเราได้ต้อนรับท่าน พวกเธอนั่งที่โต๊ะอาหารและเริ่มรับประทานอาหาร เซราหยิบขวดเล็กๆออกจากกระเป๋าและเทมันลงในซุปของซินเดอเรลล่าโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น
โอ้ไม่ ฉันต้องเตือนซินเดอเรลล่าแล้ว
โอ้ นั่นโพฟูนี่ นั่นเธอชี้มาทางฉันเหรอ ซินเดอเรลล่าเข้าใจสิ่งที่โพฟูพยายามจะบอก และเธอก็เปลี่ยนซุปของเธอกับของเซราโดยที่ไม่มีใครสังเกต
โอ้ไม่ อย่า หยุดนะ อย่ากิน โอ้ไม่นะ
เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลงซินเดอเรลล่าก็ผ่านการทดสอบอย่างสวยงามและได้รับใบรับรองมารยาท ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีเธอนะโพฟูขอบคุณมากเลย
ฉันอยู่ข้างท่านเสมอนะเจ้าหญิง
ซินเดอเรลล่าจะได้สวมมงกุฎเจ้าหญิงในสัปดาห์นี้ช่างเย็บผ้าที่เก่งที่สุดในประเทศได้เย็บชุดพิธีอันวิจิตรงดงามเพื่อเธอ มันประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า ฉันตื่นเต้นมากโพฟูเธอชอบชุดของฉันไหม
มันสวยมาก ท่านจะเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดที่เคยมีมาเลยละ
งานนี้ต้องมีการวางแผนมากมาย เชื้อพระวงศ์จากประเทศเพื่อนบ้านตระกูลขุนนางและบุคคลสำคัญสำคัญมากมายถูกเชิญมาเข้าร่วมพิธี แต่ก็มีบางคนที่เก็บกดเธอไม่มีความสุขกับเรื่องนี้เอาเสียเลย
ถ้าเด็กคนนี้สวมมงกุฎเธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงจริงๆพิธีนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาด
เราจะขัดขวางได้ยังไงกันล่ะ
<laughs> แม่มีแผนดีๆแล้วล่ะ <laughs>
ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดในพิธีขึ้นมาล่ะ ฉันกลัวมากเลยโพฟูที่รัก
ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าหญิง ทุกอย่างจะราบรื่นแน่
นั่นควันอะไรนะ แม่มดโรซ่าและลูกสาวเธอเซราพวกเธอทำอะไรที่นั่นน่ะ
ท่านรอที่นี่ ฉันไปดูเอง นั่นท่านกำลังต้มอะไรอยู่ในหม้องั้นเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องของเธอเจ้ากระต่ายโง่ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป
ไม่เห็นต้องหงุดหงิดเลย ฉันไปก็ได้
แต่โพฟูฉลาดมาก และไม่ไปไหน มันกลับไปซ่อนตัวที่มุมสวนและตามพวกเธอไป
เอาล่ะ คราวนี้เด็กนั่นก็ได้แต่ฝันถึงมงกุฎ
แล้วน้ำเชื่อมทับทิมนั่นทำอะไรได้บ้างเหรอ
ซินเดอเรลล่าจะป่วยเมื่อเธอดื่มเจ้านี่ มันจะมีจุดสีแดงบนใบหน้าของเธอ <laughs> และแน่นอน งานพิธีจะไม่เกิดขึ้น <laughs>
โพฟูรีบไปบอกกับซินเดอเรลล่าทันทีถึงเรื่องที่ได้ยินและแนะนำเธอไม่ให้ดื่มสิ่งที่แม่มดเสนอให้ อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนพวกเธอจะไม่ยอมปล่อยฉันไปเลยนะ
พวกเธอต้องได้บทเรียนบ้างแล้วล่ะ
หลังจากนั้นและเซราก็มาหาซินเดอเรลล่าพร้อมกับถาดในมือเธอ สวัสดีซินเดอเรลล่า ฉันคิดว่าเราควรเป็นเพื่อนกันไว้ ฉันก็เลยอบเค้กด้วยน้ำเชื่อมทับทิมให้เธอ หวังว่าเธอจะชอบนะ ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะเซราฉันคิดว่าเราควรเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณสำหรับน้ำหวานนะ ซินเดอเรลล่ารู้ว่าน้ำเชื่อมนั้นถูกวางยา เธอจึงไม่ได้ดื่มมัน เธอก็อบเค้กเช่นกัน และใส่น้ำเชื่อมที่ผสมกับยาลงในน้ำอีกแก้ว และส่งให้เซรา เธอเชื่อว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอและส่งขนมมาให้ เจ้าหญิงซื่อบื้อ <laughs> เค้กดูน่ากินนะ ไหนลองชิมหน่อย น้ำเชื่อมเชอรี่ก็อร่อยดีนะ เซราดื่มน้ำเชื่อมผสมยาเข้าไปแล้วเริ่มป่วย หน้าและตาของเธอเต็มไปด้วยจุดสีแดง โอ้พระเจ้า เกิดอะไรกับฉัน ฉันน่าเกลียดจังเลย
เป็นไปได้ยังไงกัน ดูเหมือนซินเดอเรลล่าจะมีสายลับนะ
แม่ต้องวางแผนอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่าจะสวมมงกุฎไม่ได้
ถ้างั้น เราจะขโมยมงกุฎกัน
อะไรนะ พวกเธอจะขโมยมงกุฎเหรอ
หลังจากได้ยินแผนของแม่มดโรซามันก็วิ่งกลับไปหาซินเดอเรลล่าและเล่าทุกอย่างที่มันได้ยิน ฉันอยากได้มงกุฎปลอมด่วนที่สุดเลยนะคะ นักเจียระไนอัญมณีทำมงกุฎปลอมขึ้นมาให้เหมือนกับของจริง มันสวยมาก แทบแยกไม่ออกเลยทีเดียว ไม่เป็นไรแล้วล่ะมาดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง
<laughs> เธอลืมเรื่องมงกุฎไปได้เลย
วันหนึ่งเมื่อซินเดอเรลล่าถูกไล่ออกจากพระราชวังหนูจะแต่งงานกับเจ้าชายและสวมมงกุฎนี่ แม่มดประหลาดใจมากเมื่อเห็นในวังยังคงเตรียมจัดงานต่อไปในวันรุ่งขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไร้สาระเกินไปแล้วมันไม่ควรจัดงานขึ้นถ้าไม่มีมงกุฎ โอ้ไม่นะ มันเป็นไปไม่ได้ ยามพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เราโดนหลอก มงกุฎเป็นของปลอม
ฮะ
โพฟูที่รักช่วยจับตามองแม่มดทีนะฉันไม่คิดว่าเธอจะยอมแพ้
ไม่ต้องห่วงเจ้าหญิง ฉันจัดการเอง
แม่มดไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนเธอกำลังปรุงยาอีกสูตรอยู่ในห้องของเธอ มันดูเหมือนน้ำเปล่าเลยมันทำอะไรได้เหรอคะ
เธอต้องโรยมันลงบนชุดของซินเดอเรลล่า เมื่อเธอออกไปโดนแดด เธอก็จะส่งกลิ่นเหม็นออกมาไง
แบบนั้นก็เจ๋ง เธอจะต้องอับอายต่อหน้าทุกๆคน
แน่นอน พิธีการก็จะถูกยกเลิกไป ไม่มีใครได้สวมมงกุฎจากความอัปยศนี้
แม่มดที่ชั่วร้ายจริงๆเลย
ขณะที่แม่มดและลูกสาวเธอกำลังแอบดูอยู่ข้างหลังประตู โพฟูเข้าห้องไปและเปลี่ยนขวดยาเสียใหม่
ฉันเกลียดเด็กๆในวังนี้ พวกเขาชอบเคาะประตูแล้วก็วิ่งหนีไป รอจนฉันได้เป็นราชินีก่อนเถอะจะลงโทษให้เข็ด คอยดูสิ <laughs> ทีนี้รับขวดนี่ไปและแอบไปในห้องของซินเดอเรลล่าและเทให้ทั่วชุดของเธอ
โพฟูทำกับชุดของเซราเหมือนกันทุกอย่าง แต่ส่วนผสมบนชุดไม่ใช่น้ำเปล่าเลย แต่ว่าเป็นยาพิษของแม่มด และช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึง พิธีราชาภิเษกได้เริ่มขึ้น
<laughs> มาดูว่าชุดของเจ้าหญิงมันจะเป็นยังไง <laughs>
แต่เมื่อแสงของพระอาทิตย์สัมผัสชุดของเซรามันก็กลายเป็นคราบ
ฮะ
เต็มไปด้วยรอยเปื้อนและกลิ่นที่เหม็นมาก
ฮะ เฮ้ยนี่อุ้ยนี่มันอะไรอ่ะไม่นะ โอ้ นี่มันอะไรอ่ะไม่นะ
และทุกคนก็เห็นซินเดอเรลล่าสวมมงกุฎ
เจ้าหญิงทรงพระเจริญ
Kondosan.